สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับเราอยู่ที่นะครับอยู่ที่รายการเล่ามาสินะครับผมมื้อนี้เราอยู่กับพี่แทนไทยนะครับผมพี่แทนไทย
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณเจครับ
นักร้องนำวงทศกัณฐ์นะครับวงทศกัณฐ์สายบันเทิงนักร้องหนุ่มสุดฮอต
อืม อืม
เมืองอุดรธานีนะครับมื้อนี้
<laughs>
<laughs> ได้รับเกียรติไอไส้นะครับอยู่ที่สวนของไอแทนเนาะครับสวนอยู่ที่สวนที่
แม่นครับ อยู่บ้านสวน
บ้านสวนนะครับ
บ้านดงบักกูดครับ
ลางวงมะกรูดนะครับผมมื้อนี้ผมอยากสัมภาษณ์ไอ้อะไอ้นี่เข้ามาในวงการร้องเพลงนี่ตั้งแต่อายุเท่าใด
เข้ามาวงการร้องเพลงติ
แม่นครับ
ช่วงอายุยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปี
อ่า ช่วงนั้นเรียน เรียนปีสามเนาะ เรียนอยู่ปีสาม ก็เลยถูกชักชวน ตอนแรกก็ร้องเพลงบ่เป็นดอกแต่ว่าก็ร้องได้แต่คาราโอเกะ
อืม
แต่ว่าได้รับโอกาสจาก อ่า อ่า ร้าน ร้านไอ้ อยู่หลังสนามบินนี่ล่ะ เครือข่ายเดียวกันกับตะวันแดงอุดรนี่แหละ แต่กี้
อืม
พอดีเพิ่นเปิดร้านใหม่ก็เลยไปออดิชัน
อืม
โดยการชักชวนของพี่ชายพี่ตี้
ครับผม
อ่าพี่ตี้ก็เลยได้ร่วมงานกันก็เลยได้ เพิ่นก็เลยให้โอกาสฝึกฝนเจ้าของมา ครับผม นั่นคือจุดเริ่มต้น
อืมจุดเริ่มต้น
แม่น
แล้วตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้นี่จักปีแล้วอ้ายจักปีแล้ว
จัก โอ้ น่าจะเกือบสิบปีแล้วเก้าปี
สิบเดือนบ่เก้าปีสิบปี
สิบปีแม่นสิบปี สิบปีเลยแหละ เพราะว่าตอนนั้นอยู่ปีสาม อายุยังยี่สิบอยู่
อืม
น่าจะรวมถึงฮอดตอนนี้ก็สิบปีอยู่
สิบปี
ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิแบบว่า สิได้เฮ็ดอาชีพนี้แบบจริงจริงจังจังขนาดนี้ บ่เคยคิดมาก่อนเลย
อืม แล้วตอนนี้อ้ายรับราชการเนาะแล้วมันหันเหมาจั่งใดอ้ายหันเหมาจั่งใดครับหันเหมาจากที่นักร้องอยู่ดีๆแล้วกลายมาเป็นข้าราชการครูนี่มันหันเหมาได้จั่งใดเราต้องพักในการร้องเพลงบ่ไปอ่านหนังสือหรือว่าอิหยังจั่งใดบ่
อืม เอ่อ เท้าความไปเนาะ แต่กี้ที่แบบได้จากนักร้องมาเป็นข้าราชการได้จั่งใดเนาะ คือเรานี่เรียนครูอยู่แล้วตอนอายุยี่สิบน่ะ
ครับ
เราเรียนครูอยู่ราชภัฏอุดรเรานี่แหละ ใกล้ใกล้ เรียนครูพละอยู่แล้ว เออ เลิกเรียนเราก็ไปหาร้องเพลง
ครับ
ระหว่างนั้นก็คือร้องเพลงไปเรื่อย อ่า ได้รับโอกาสจากวง อ่า ไหไทย วงอาคันตุกะ เอ๊ย บ่แม่น อาคันตุกะบ่มี อ่า อาคันตุกะ ยูดี ไปเล่นกับเพิ่นก่อน
อืม
แต่กี้บ่ได้ บ่ได้เข้าตะวันแดงเดะ แต่กี้ร้อง
อืม
ร้องอยู่ลานเบียร์ยูดี เออ เพิ่นให้โอกาส ก็เล่น เฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยล่ะ อยู่กับพี่พี่เพิ่นให้โอกาส อ่า ได้ฝึกฝน แต่ว่าจุดหันเหนี่ก็คือว่าเราเรียนจบเนาะ ช่วงระหว่างที่เรากำลังเรียนอยู่น่ะ อั่น มีความคิดว่า เออ พ่อน่ะ พ่อป่วยตอนนั้นแล้วมันเสียเงินหลาย
อืม
ก็เลยมีความคิดว่า เออ เราสอบเอาซะ สอบดีกว่า ทั้งที่ใจน่ะมันสองจิตสองใจอยู่ว่าเราสิสอบดีบ่จั่งซี้นะแต่ว่าก็เลยพอเห็น
อืม
พ่อกับแม่ป่วยเข้าโรงบาล โอ้ เสียเงินหลาย เที่ยละหกหมื่นเจ็ดหมื่นจั่งซี้นะ เราก็เลยแบบว่า โอ้ อยากซัปพอร์ตพ่อกับแม่ตรงนี้ ว่า เออ เอา เอาให้พ่อเพิ่นได้มีชีวิตข้าราชการหั้นนะ ยามเขาหาเงินมาได้หลายหลายก็ให้เพิ่นได้ใช้หั้นนะ เราก็สิดูแลเพิ่นตรงนี้
อืม
อันนี้เป็นเหตุ เหตุผลข้อแรกเลย
ครับผม
ที่สอบ เออ
สอบเทื่อแรกนี่ติดเลยบ่
สอบเทื่อแรก จะเอิ้นว่าเทื่อแรกบ่ก็ ก็บ่นะ เพราะว่า สอบเทื่อแรกน่ะคือไปแบบบ่มีอิหยังเลย บ่มีอิหยังในหัวเลย เพราะว่าไปย้านแม่ด่า เราเรียนครูเนาะ
อืมเออ <chuckles>
เออ ตามธรรมดาผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านเพิ่นก็สิอารมณ์ว่า
เรียนคือบ่สอบ
เออเรียนคือบ่สอบ โอ๊ย ครูต๊วยตั่วเนี่ย เพิ่นก็เว้านะ
อืม
ก็เป็น เพิ่นอาจจะเว้าหยอกหั้นล่ะ แต่ว่าห่าลางเทื่อเราก็แอบคิด คิดเล็กคิดน้อยในใจ เออ เราก็เลย ไปสอบพอให้เพิ่นบ่ด่านะ พอให้แม่บ่ต้อง เขาเจ้าบ่ต้องถามหั้นนะ แต่ว่าจริงจริงเราก็สอบเทื่อแรกนี่ตลกเดะ
เป็นจั่งใด
บ่ได้อ่านหนังสือ แต่ว่าแม่นี่คุม คุมไปเอา อิหยังเกาะ ไปเอาพร
เดี๋ยวพรไปไปบนไปบน
ไปเอาพร กับพระ เออไปบวชไปเอาพรกับพระอาจารย์ เพิ่นเลย อั่น เอา เอาปากกากับดินสอไป
อืม
ให้เพิ่นจมมนต์ให้ ก็บอกอยู่ว่า โอ๊ย บ่ต้องเอาไปดอก มันบ่ได้อ่านหนังสือจะเอาหยังไปสอบซั้นเดะ
อืม
ก็คิดย้อนไปก็ตลกอยู่ โอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็ความเชื่อเพิ่นเนาะ เพิ่นอยากช่วยเรา
อืม
อือ แต่ว่า อั่น แต่ว่ามาสอบอีหลีอะนะ ก็คือเอาจริงจริงจังเลยนี่ก็คือ อ่า สอบเอาจริงเอาจังเทื่อเดียวเลยเดะ คือตั้งใจอ่านหนังสือสอบแบบเที่ยเดียวติดเลย
อืม
ก็เลยบ่ได้ ก็เลยมีความคิดว่าเทื่อแรกที่ไปอะครับ อย่าไปนับเถาะ เราบ่ได้ตั้งใจนะ
ก็คือสมมุติว่าเทื่อแรกกับเทื่อที่ติดนี่คือสองเทื่อ
แม่น
ป๊าด มาตรฐาน
แม่นเทื่อแรกเทื่อแรกคือไปแบบบ่ได้คิดหยังเลย
แล้วทีนี้
แบบคิดว่าบ่ติดไปซื่อซื่อ
ไปซื่อซื่อ
ไป ไปสอบซื่อซื่อ บ่ได้มีความรู้อิหยัง บ่ได้อ่านหนังสือจักตัว ไปเทื่อแรก แต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือว่า เห็นหมู่ที่เรียนมานำกันเขาใส่ชุด
อืม
เออ แล้วก็เห็นเรานี่เป็นวัยรุ่นมีไฟเนาะ ประมาณว่า เออ อยากหาเงินเต็มที่จั่งซี้นะ เออ มันมีคำเว้าหนึ่งที่เฮ็ดให้เราแบบตัดสินใจสอบก็คือ ตัดสินใจสอบทันที เออ อ่า ก็คือแม่เลาเว้าว่า คันเป็นอาชีพอื่นนี่มันสิมาเป็นครูบ่ได้เดะ แต่ว่าคันเราเป็นครูนี่
อืม
เราก็จะยังสามารถ
เฮ็ดอย่างอื่นได้นำ
เฮ็ดอันอื่นได้นำ
อืม
ก็เลย เออว่ะ แม่นอีหลี เออ
แล้วตอนนั้นนี่
มันก็เลยจุดประกาย
ใช้เวลาในการอ่านหนังสือนี่โดนบ่ แล้วก็เซาร้องเพลงไปเลยบ่หรือจั่งใด
บ่ได้เซาครับ บ่ได้เซาร้องเพลง ก็ยังทำงานปกติ แต่ว่าเราแบ่งเวลา แบ่งเวลาก็คือว่า
อืม
แบ่งเวลาอ่าน คือบางเทื่อนี่เราเฮ็ดงานกลางคืนเนาะ
ครับ
กลาง กลางวันเราก็ลุกขึ้นมาอ่าน หรือว่าบางทีนี่เรา เราเฮ็ดงานแล้วเราก็ไปอ่าน
อืม
แม่น เราเฮ็ดงานแล้วเราจั่งไปอ่าน เพราะว่า ช่วงเวลาเนี่ยมัน ช่วงเวลาที่เราไปเฮ็ดงานนี่ช่วงประมาณสามทุ่มถึงเที่ยงคืนจั่งซี้เนาะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ มันอ่านบ่ได้อยู่แล้วแหมครับ เราต้องไปอ่านตอนเงียบเงียบ ก็เลย อ่านหลังจากที่เฮ็ดงานแล้วกับตื่นเช้ามาอ่าน
อืม อยากอ่าน
แม่น อ่านหนังสือ
ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยคือรับราชการครูอยู่ไสเอาอ้าย
รับราชการครูอยู่โรงเรียนวัดโนนหอม อำเภอบ้านดุง แอ้ แม่น
อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเรานี่
แม่น โรงเรียนบ้านโนนหอม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี
ซุมื้อนี้ก็คือยามมื้อวันนี่คือจันทร์ฮอดศุกร์นี่คือไปสอนหนังสือนักเรียน ตกกลางคืนมาก็คือมาร้องเพลงอยู่ผับคือเก่า
แม่น ซุมื้อนี้ยัง ยังเฮ็ดคือเก่า เฮ็ด เฮ็ดอยู่นี่มาสี่ห้าปีแล้ว
อืม
ตอนแรก
ครับ
ตอนแรกนี่สอบได้ก็อยากอยู่อุดรนั่นแหละ บ่อยากไปไกลดอก แต่ว่ามันแฮ่งบ่มีโรงเรียนให้อยู่ ก็เลยได้ไปเป็นลูกหลานบ้านดุงห้าปีแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าสิได้เซาร้องเพลง
แต่เซาบ่ได้
เออ มันเซาบ่ได้ ใจมันรัก <laughs> ใจมันรัก มันเซาบ่ได้เลย มีแต่บืนอยากมาร้องเพลง ขี่รถไปกลับไปกลับ ช่วงแรกนี่ตั้งแต่สมัยอยู่บ้าน บ้านดุง ไปแรกแรกก็คิดว่าสิได้เซาแล้ว พอดีมีน้องโทรมาชวนว่า เออ อ้ายไปร้องให้แหน่ มาร้องช่วยแหน่
ไปร้องอยู่บ้านดุงอีก
แม่น ตอนแรกก็ร้องอยู่บ้านดุงก่อน บัดทีนี้ร้านทางบ้านดุงมันปิดตัวไป
อืม
ก็เลย ก็เลยพักคิดว่าจะได้เซาแล้ว พอดีน้อง น้องวงปัจจุบันนี่ล่ะ
อืม
โทรเอิ้นชวนมา เออ มา มาออดิชันนำกันแหน่ ก็เลยคิดเบิ่ง เอ้า ลองเบิ่งจั่งซี้นะ บ่ได้หยังเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหยังพอดีจั่งซี้นะ ก็เลยไป พอไปแล้วหยุดบ่ได้เลยบัดนี้
อืม
มันได้เป็นวงกันแล้วนะ
เป็น มันเป็นตัวหลักไปแล้ว
แม่น
แล้วบัดทีนี้ความประทับใจของในการเป็นวงร้องเพลงนี่ แล้วไปทัวร์แบบ เคยไปทัวร์ไกลไกลนี่ไปทัวร์อยู่ไสจั่งใด ในความรู้สึกด้านหน้าเวทีนี่เรารู้สึกเราจั่งใดซั้นเดะอ้าย
ไปทัวร์ไกลไกลติ
แม่นครับ
ไปทัวร์ไกลไกลก็ จริงจริงก็เฮ็ดมาคักแล้วเดะ ประมาณช่วงเรียนจบนี่ล่ะ เฮ็ด เฮ็ดงานคักอยู่ เราเรียนจบแล้วเราได้ไปไปเบิดเลย ไปชัยภูมิ ไปสกล หนองคาย ไปเบิด
อืม
แต่กี้เราเล่นเป็นวงเปิด
เล่นเป็นวงเปิดแม่นบ่
อา เป็นวงเปิดอยู่กับพี่พี่วงศรัณยูหรือโรตีแบนด์นี่แหละ
อืม ครับ
เออ ไปกับอ้ายเพิ่นไปเล่นรถแห่ แล้วก็มีเล่นเปิดคอนเสิร์ตให้ศิลปินเพิ่น เออ ก็ได้เห็นได้พ้อ อันใดที่บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ด เออ
อืม
บรรยากาศตื่นเต้น เออแล้วก็
มันก็บ่คือกันเนาะไปไปเล่นแต่ละหม้องมันก็บ่คือกัน
มันก็บ่คือกัน แม่น มันรู้สึกภูมิใจตั่ว
อืม
คันไปแล้ว โอ้ เรารู้ ไปแล้วได้เห็นหลายเดะ เราเป็นคนมักดนตรีอยู่แล้ว เราไปเราก็ได้เห็น เห็นนั่นเห็นนี่หลายขึ้น
แล้ว อั่น สอนนักเรียนนี่ก็มันก็อีกฟีลหนึ่งเนาะ อีกฟีลหนึ่งก็สิ
แม่น กลับมาก็เป็นครูแทนคือเก่า
ก็เป็นครูคือเก่า ยามมื้อคืนก็เราก็เป็นนักร้องเป็นศิลปินไป
แม่น แม่น แม่น
แล้วอยู่ในวงการมาสิบกว่าปีนี่มีเพลงเจ้าของบ่อ้าย
มี
มีอยู่เนาะ
มี
เพลงหยังเพลง
มี ชื่อเพลงนี่ผู้ใดเว้าก็ โอ้ จั่งมันคือเจ้าของคักเนาะว่า
เออ เพลง
ชื่อว่า อั่น เพลงคุมเซิง
เพลงคุมเซิง
เออ คุมเซิงน่ะ ได้รับโอกาสจากพี่หมึก
อืม
อา พี่หมึกโชครถบ้าน นี่แกเปิดเพิ่นเปิดเต็นท์รถอยู่โนนสูง
อืม อืม
เอออยู่ซื่อซื่อเพิ่นก็เลย เกิดจาก อ่า เคยขับรถเล่นนำกันเคยขี่รถมอไซค์เล่นนำกัน
ครับ
อา บัดนี้เพิ่นเลยรู้จักแล้วเห็นเรานี่ร้องเพลงอยู่แล้ว เพิ่นเลยว่าเพิ่นแต่งเพลง
อืม
ก็เลยว่า เอ้า อยากลองเฮ็ดเบิ่งว่าซั้น ก็เลยบอกให้ไปร้องให้เบิ่งแหน่ เพิ่นมีเพลงอยู่แล้วนะ ทางนี้ก็เราบ่ได้เสียหายหยังหั้นนะ
อืม ก็มีหน้าที่เราแกะเพลง ร้อง อัดห้องอัด
แม่นแม่น ก็มันเป็นโอกาสดีนะ เราบ่ได้ลงทุนแต่ว่ามีคนมาเฮ็ดเพลงให้เรา โอ้ โคตรดีแล้วนะ
แล้วเพลงนี้ประสบความสำเร็จบ่
โอ้ คนทะเลบ่ก็บ่ บ่ได้ประสบความสำเร็จปานใดแต่ว่า
อืม แต่ว่าคนเฮ็ดเพลงมันก็บ่ได้ว่าสิดังไปเบิดซุเพลงเนาะอืม
แม่น ก็เรา เราบ่ได้คิดว่าสิดังดอก บ่ได้คิดว่าอยากเด่นอยากดังดอก แต่ว่าอยากเป็นคนธรรมดาแหละ แต่ว่าแฮ่งมีการมีงาน
แต่คันมันดังหรือมีงานมีหยังก็
ซุมื้อ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีไป
แม่น แม่น
แล้วนี่ไปงานหลายหลายหม้องหลายหลายหม้องนี่ เรื่องผู้สาวนี่จั่งใดเดะลูกพี่ เรื่องผู้สาว <laughs> บ่มี <laughs> ว่าซื่อซื่อ
ผู้สาวมันก็บ่มีดอก เอ้า คือหัว บ่ เรื่องผู้สาวนี่มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะเราเล่นดนตรี
ครับ
เฮ็ดงานกลางค่ำกลางคืนเนาะแต่ว่าเราก็ไปพ้อคนมากหน้าหลายตาเนาะ
ครับ ก็สุดก็สุดคักมาคือกันล่ะติ
ก็มี ก็บ่ได้ว่าสุดแนวนั้น ก็ประมาณว่าเราก็ได้เว้าหยอกแหน่
เออ อืม ไม่ไหวออกแน่
เออเว้าหยอกแหน่ เว้าหยอกเล่นเล่นกันน่ะ แล้วก็หน้าเวทีจบไปเราก็กลับบ้าน
อืม
เออ
<laughs> เจ้าเชื่อบ่ว่าลงไปในคอมเมนต์นี่ <laughs> ข้อยสิ
เอ้า มันอีหลีเดะ
ข้อยสิตัดตอนนี้แหละลงไปคอมเมนต์
บ่
ไปคอมเมนต์มา
บ่ มันอีหลีเดะ
เออ อีหลี
คือ
บ่ว่าแต่ผู้ใดดอกทุกคนนั่นล่ะ
แม่น คือหน้าเวทีมันเป็นการ entertain ซื่อซื่อ อยากจะบอกคนที่เข้าใจนักดนตรีผิดเดะ
ครับ
ว่าเรานี่แค่ entertain เขามาม่วนมาซื่นลูกค้านั่นน่ะ
อืม
สิเป็นผู้สาวหรือว่าผู้ชายก็ช่าง เขามาม่วนมาซื่นเราก็มีหน้าที่ entertain ไป
อืม
แต่ว่าเสร็จงานแล้วปึ๊บเราก็แยกย้ายกันกลับ
แม่น
เออ กลับไผกลับมันว่าเรา
ลางเที่ย
เรามีลูกเมีย บ่แม่นลูกเมียดอก เราก็มี มีคนของใจห่าลางเทื่อเราก็
อืม
อ่า เราบ่เฮ็ดจั่งซั้น
อืม ลางเที่ยซุมข้างล่างซุมหยังอาจสิคักกว่าเราก็ได้ อันนี้เราก็บ่รู้เออ
อืมเราก็แนมเบิ่งล่ะ เราก็ เออมีก็พอพอได้มีแรงใจร้องเพลง
ก็ธรรมดาเนาะ
เออ
<laughs>
แฮ่งซุมื้อนี้แฮ่งอายุหลายขึ้น แฮ่งเบิ่งผู้สาวหน้าร้านเต้นนี่โอ้ย
อืม
มีความสุข
แล้วในอีกหนึ่งนี่ นั่นคือเราในการร้องเพลงอ้ายเนาะ อ้ายคิดว่าในยุคนี้ในสมัยนี้นี่ เพลงอีสานอินดี้กับเพลงสตริงนี่มัน มันอันใดมันเด่นหรือมีความแตกต่างหรือว่าดีคนละอย่างกัน ลองเว้าสู่ผมฟังได้บ่
ในความคิดเด้อ เราบอกว่าคำว่าดี ดี อันใดดีกว่ากันนี่ มัน มันบ่มีคำว่าดีกว่ากัน เรื่องเพลง เรามองว่า เพลงนี่มันมีหลายกลุ่มฟัง หลายกลุ่มคนฟัง อ่า คนที่เขามักฟังลูกทุ่งอินดี้ เขาก็สิมองว่าลูกทุ่งอินดี้ เอ่อ ดีกว่ามักฟัง คือจั่งตลาดอีสานบ้านเรานี่เขามักฟังลูกทุ่งอินดี้ เออ แต่ว่าคันอีกโซนหม้องหนึ่งเขาเจ้าอาจจะมักสตริงซี้นะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า มันบ่มีอันใดดีกว่ากัน มันดีคือกันเบิด แต่ว่ามันอยู่ที่กลุ่มคนฟัง
อืม
เออ กลุ่มคนฟังมันมักไผมักมันว่าเถาะไป
ถ้า ถ้าอยู่ในโซนภาคอีสานเราอีสานที่อาจสิเด่นแหน่ถ้าโซนภาคกลางนครสวรรค์กรุงเทพเขาก็สิเด่นในเรื่องของเป็นสตริงเป็นอิหยังไปเนาะแต่ยุคสมัยไป
แม่น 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 แม่นครับแม่น แล้ว แล้วแต่คนฟังเพลง
แล้วแต่คนมัก
แม่น
อ่ะนะครับผมมื้อนี้เฮาก็ได้มาสัมภาษณ์นะครับอ้ายชายนะครับไอ้แทนไทยนะครับหรือว่าคุณครูแทนนะครับมื้อนี้อยากให้อ้ายชายนะครับฝากนำแหน่ว่าการเล่นดนตรีหรือว่าบ่เล่นดนตรีนี่มันสามารถแนะนำน้องๆได้บ่น้องๆที่ขึ้นมาใหม่สามารถเบิ่งตัวอย่างกับของอ้ายได้บ่เป็นเป็นอาชีพที่อาจในอายุสั้นๆแต่ว่าสามารถมันเลี้ยงชีพเจ้าของได้
ได้ได้ อ่า ก็ขออนุญาตฝากนะครับว่า คันมักเล่นดนตรีก็ให้เราทุ่มเทให้มันสุดสุดสุดนะครับ อ่า ให้ทุ่มเทให้ไปให้มันสุด ขยัน ตั้งใจนะครับ แกะเพลงนะครับ แล้วก็คันเราตั้งใจคันเรามักหยังมันสิดีโลดดอก
แม่น
เอาใจใส่ในสิ่งที่เจ้าของรัก คันเราคิดว่าเราสิมักอาชีพนี้หรือว่ามักดนตรี ให้เราขยันอยู่กับมันตลอด พยายามฝึกฝนพัฒนาเจ้าของมันก็สิเฮ็ดให้เรานี่รอดกับอาชีพนี้ได้ ทุกอาชีพมันมีคนที่ประสบความสำเร็จกับบ่ประสบความสำเร็จ มันมีทุกอาชีพครับ บ่ว่าแต่อาชีพใด อ่า ขอฝากไว้ครับว่าคันเรามักหยังให้เราตั้งใจให้มันสุด เออ หรือว่าก็ฝากไปยังน้องน้องอีก อีกอันหนึ่งก็คือฝากไปสำหรับคนที่ อ่า สิสอบครูนะครับ ก็ ก็แบ่งเวลาเอาครับ มัน มันบ่เกินความสามารถเราดอกนะครับ ผมก็ยังสอบได้เทิงเฮ็ดงานเทิงอันนี้ แต่ว่าเราต้องตั้งใจ บ่ต้องไปสนคำเว้าผู้อื่นครับว่า อ่า เขาเจ้าสิดูถูก เขาเจ้าสิว่าเราจั่งซั้นจั่งนี้ เราอย่าไปสนใจครับ เรามีหน้าที่เฮ็ด เฮ็ดไป มีหน้าที่ตั้งใจ ตั้งใจไป สักมื้อหนึ่งมันประสบความสำเร็จแล้ว คนแถวนั้นเขาสิมองเห็นเองว่า เออ เราเฮ็ดได้ เออ แค่นั้นล่ะครับ
อ่านะครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วกับการรายการเล่ามาซินะครับสัมภาษณ์นะครับชีวิตนะครับเรื่องราวของนักร้องนักดนตรีนะครับบ่ว่าจะเป็นในเมืองอุดรหรือว่าเมืองอื่นๆนะครับอ่ามื้อนี้เราได้เกียรติจากอ้ายชายนะครับพี่แทนนะครับซึ่งมื้อนี้ก็ยังสามารถรับงานนะครับติดต่อได้สามารถติดต่อได้ทางไหนอ้าย
อ่า สามารถติดต่อได้ที่เพจวงทศกัณฐ์สายบันเทิงนะครับ หรือว่า อ่า ติดต่อมา Facebook ผมก็ได้นะครับสำหรับคนที่รู้จักหรือ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า นะครับโทรมาได้นะครับ
อืม อ่ะขอบคุณครับผมมื้อนี้เฮาอยู่กับอ้ายไส้เฮามาแชร์เรื่องเล่านะครับวงการเล็กๆนะครับนักร้องศิลปินในจังหวัดหรือว่าในเมืองอุดรของเฮาหรือว่าคันผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่ออ้ายได้มีทั้งงานเวทีงานรถแห่หรือว่าจะเป็นผับเป็นบาร์ก็สามารถได้
อืม ครับ
มื้อนี้อยู่กับผมนะครับเจน่ากรแล้วก็พี่แท่นนะครับขอจบรายการนะครับเล่ามาสิติดตามได้ทางนะครับผมช่องทาง YouTube นะครับเจ ณฐกร Official ขอบคุณและสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอ้ย เอาเอาประมาณส่ำนี้